ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงเช้าของวันใหม่แล้วนะคะ ผ่านพ้นเวลาไปทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงสำหรับตัวผู้นะคะ สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับปลาตัวเมียในการฉีดฮอร์โมนไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็เดินทางกันมาแต่เช้า แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ข้าวของนะคะ เดี๋ยวจะไปถามเขาว่าอุปกรณ์ในการรีดไข่รีดน้ำเชื้อของปลาเขาใช้อะไรกันบ้างค่ะ พี่คะ เอาเอานี่มาทำอะไรอะคะ
ลองไข่อะ
โอ้เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะถ้ามันได้เยอะก็ใส่เยอะ
ตรงไหนรองน้ำเชื้อคะ
ตรงไหน
บีกเกอร์เนี่ยคะ การทำงานนะคะจะเริ่มการรีดน้ำเชื้อตัวผู้ก่อนค่ะ โดยการกดท้องน้ำเชื้อก็จะพุ่งออกมาค่ะ
ที่นี่เราใช้ปริมาณเยอะไหมพี่
เออ ก็เอาให้ได้มากที่สุดนะครับ โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นี่คือน้ำเชื้อของ
ครับ
ปลาบึกข้นขาวเป็นนมเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปทำอะไรต่อละคะ
ต้องผสมน้ำเกลือฮะ อย่างน้ำเกลือหน่อย
แล้วมีอุปกรณ์อะไรอีกไหมคะ
มียาสลบ
แล้วทำไมต้องใช้ยาสลบด้วยอะคะ
ไม่ให้ปลามันดิ้นแรงค่ะ
ยาสลบนี่ใช้ทำยังไงอะ
เอาฉีดเข้าเหยือกมันค่ะ
ฉีดเข้าเหงือก
ค่ะ
อันนั้นเอามาทำอะไรอะคะไอ ที่ถุง เหลืองอะค่ะ
มาลองตัวปลาค่ะเอาตัวปลามานอนข้างบนค่ะ
อ๋อปลาต้องนอนอยู่ข้างบน
ค่ะแล้วก็ใช้คนรีด
การรีดไข่ตัวเมียต้องใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการฉีดยาสลบ เพื่อจะได้ไม่ต้องมัดตัวปลาและปลาก็จะได้ไม่บอบช้ำค่ะ
ขาขา ใครระวัง เอา เอาขันมาลอง
แล้วตอนนี้นะคะพี่ๆเขาก็กำลังช่วยกันรีดไข่ออกจากท้องของแม่ปลาบึกตัวนี้นะคะ ก็ใช้แรงเยอะทีเดียวในการกดท้อง แล้วก็รีดออกมาไข่เป็นเม็ดๆๆๆนะคะ ก็ไหลออกมาใส่ขันใส่ภาชนะที่รองไว้นะคะ ก็ออกมาเยอะเลยล่ะค่ะ เห็นแล้วก็ จุก <laughs>
เริ่มเป็นเลือดแล้วพอจบเอาปลาลงน้ำเลย
ค่ะ แม่ปลาตัวนี้ก็ถูกรีดไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถูกกลับลงน้ำกลับสู่บ่อเลี้ยงอย่างเดิมก็เหลือแต่ ไข่ปลา <laughs> นะคะ ที่ใส่ในภาชนะที่จะไปทำหน้าที่ผลิตลูกปลาบึกตัวเล็กๆต่อไปค่ะ การผสมเทียมทำไม่ยากเลยนะคะ แค่เทน้ำเชื้อตัวผู้ลงไปในไข่คนให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ไอ้ที่ใช้เชือกฟางจุ่มนี่จุ่มดูอะไรครับพี่
จุ่มให้ไข่ติดกับเชือกฟางครับ
แล้วเทลงน้ำไม่ได้นะ
อ๋อเทมาไม่ได้ฮะมันจะไปเกาะติดกับวัตพื้นวัตถุ
ถ้ามันอยู่ในธรรมชาติเนี่ย
อ่า
มันก็จะเกาะอยู่ตาม
สลาย
สาหร่ายแก่งหินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ เพราะว่าไข่มันจะเหนียวอยู่ประมาณสักสองนาทีสามนาที
หมายถึงเวลาผสมปุ๊บมันมันจะเหนียวแค่สองสามนาทีละ
อ่า ครับ
อ๋อคือถ้าไม่จุ่มตอนนี้มันก็จะไม่ติดกับอะไร
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นวินาทีหลังจากที่ผสมไข่กับกับน้ำเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
ทุกคนก็จะ เร่งรีบที่จะเอาเชือกฟางชุบไข่
<laughs> ใช่
ใส่ลงไปในน้ำอย่างเร่งด่วนเลยล่ะค่ะช้าไม่ได้
ครับ
อาจารย์คะแม่ปลาบึกหนึ่งตัวจะสามารถให้ลูกปลาบึกกี่ตัวคะ
จะได้ลูกขนาดสองนิ้วสามนิ้วเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสักหมื่นหนึ่งถึงสองหมื่น
โอ้ได้เป็นหมื่นถึงสองหมื่นต่อต่อตัวเลยนะคะหรืออย่างนี้ถ้าแบบเป็นในธรรมชาติอย่างเงี้ยถ้า
อ่า
มันได้ออกไข่
อ่า
มันจะได้สักกี่ตัวล่ะคะตัวหนึ่งตัวมันใหญ่มาก
แต่ในธรรม ในธรรมชาตินี่จะเหลือน้อย
เหรอคะ
เพราะว่าศัตรูเยอะไงเวลาเขาวางไข่ตามธรรมชาติเนี่ยไอ้ปลาเล็กๆเนี่ยปลาซิวปลาสร้อยปลาซ่าอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็จะตามตามไปกินไข่แล้วไอ้ส่วนที่ ติดอยู่กับสาหร่ายใบไม้หรือว่ากิ่งไม้ใต้น้ำเนี่ย ก็อาจจะระหว่างฟักอาจจะโดนกินไปอีก
อืมค่ะพอใส่ไข่ลงไปในบ่อฟักไข่เนี่ยใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าจะได้ลูกปลาออกมาล่ะคะ
ประมาณสัก สามสิบหกชั่วโมง
จะได้ลูกปลาออกมาแล้วเหรอคะ
ครับ
จะเห็นปลาตัวเล็กๆอ๋อค่ะ
อาอาจจะเห็นลูกมัน ฟักออกจากไข่ใหม่ๆเลยนะฮะ
อืมค่ะ ไข่ปลาบึกในบ่ออนุบาลนะคะก็จะฟักออกมาเป็นตัวปลาภายใน สองสาม วัน จากลูกปลาตัวเล็กๆจะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะเมื่อปลาบึกเติบโตราวๆ ยี่สิบ กิโลผู้เลี้ยงปลาก็สามารถนำปลาบึกมาขายเนื้อได้แล้วค่ะและนี่นะคะก็คือที่มาของปลาบึกที่ขายตามท้องตลาดและขายตามร้านอาหารทั่วประเทศค่ะล้วนมาจากบ่อเลี้ยงทั้งสิ้นค่ะ อาจารย์คะ ลูกปลาบึกที่เรา
ครับ
ที่เราผสมเทียมแล้วเราเลี้ยงมาในบ่อเนี้ยพอมันโตแล้วเราเอากลับปล่อยแม่น้ำโขงมันอยู่ได้ไหมคะ
ครับ ครับอยู่ได้ครับสมัยผมอยู่ที่กรมมงนะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นปล่อยไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ปลาขนาดสัก เอ่อเจ็ดแปดนิ้วนะฮะ
กี่ปีไปแล้วคะ
ปีสามแปดสามเก้านะ
ป่านนี้มันก็อายุสิบกว่าปี
ฮะตัวยาวเป็นวา
แล้วถ้า ถ้ามันยังมีชีวิตรอดอยู่มันจะหนักสักเท่าไหร่คะ
<laughs> ต้องเกินร้อยกิโลขึ้นไป
เกินร้อยกิโลขึ้นไปแล้วจะรู้ได้ไหมคะว่าปลาที่ชาวบ้านเชียงของจับได้คือปลาที่ประมงปล่อยไปหรือว่าปลาตามธรรมชาติ
อ๋อ คือเราไม่ได้ไม่ได้ติดเครื่องหมายไว้นะฮะ
ค่ะ
ครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นปลาเราหรือปลาธรรมชาติถ้าเขาจับได้
ค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำ
และเราก็ได้เห็นเส้นทางชีวิตปลาบึกในบ่อเลี้ยงแล้วนะคะและนี่ก็นับว่าเป็นอีกหนทางหนึ่งในการรักษาเผ่าพันธุ์ปลาบึกไม่ให้สูญพันธุ์ไปค่ะและตอนนี้นะคะก็ขอเดินทางกลับไปที่บ้านหาดไคร้อีกครั้งหนึ่งนะคะไปดูกันนะคะว่าที่บ้านหาดไคร้จะจับปลาบึกได้อีกตัวหนึ่งหรือยังและเดินทางเพื่อจะไปดูปลายทางปลาบึกแห่งแม่น้ำโขงกันค่ะ
ไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้นทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกล